อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากันที่เมืองสามอ่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะเพื่อนๆ เช้านี้แอนจะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดเช้ากับหาของอร่อยๆกินกันค่ะ ตลาดที่แอนพาเพื่อนๆมาเดินก็คือตลาดสดเทศบาลเมืองประจวบนะคะ ตลาดนี้หาไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในใจกลางเมืองประจวบเลย โซนนี้ก็จะเป็นผักสดๆผักพื้นบ้านขายเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ก็มาเห็นผักชนิดนี้ค่ะเพื่อนๆ ผักชนิดนี้ก็คือน้ำเต้านะคะ แต่ถ้าเป็นที่ชุมพรบ้านแอนน้ำเต้าก็คือฟักทองค่ะ ที่ชุมพรบ้านแอนจะเรียกฟักทองว่าน้ำเต้าค่ะ ตลาดที่นี่เดินง่ายค่ะ จะมีซอยนี้เป็นซอยใหญ่ซอยเดียวเลย เริ่มเดินเข้ามาก็จะเริ่มเจออาหารทะเลแห้งนะคะ ส่วนร้านนี้ขายปลาโอย่างแบบสดๆ น่าทานมากๆค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วก็อยากจะกินกับข้าวสวยพริกน้ำปลาเลยค่ะ อาหารทะเลแห้งของที่นี่คือสดใหม่น่าซื้อมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวก็สามารถมาซื้ออาหารทะเลแห้งที่นี่ได้รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ ที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลสดๆ ราคาไม่แพงอยู่แล้วนะคะ นอกจากอาหารทะเลนะคะ ที่นี่ก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่ขายทุกอย่างเลยค่ะ รวมถึงมีของกินข้าวแกงกับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดประจวบแล้วก็อยากจะซื้อของฝากแอนก็แนะนำให้มาซื้อที่ตลาดสดเทศบาลเลยค่ะ รับรองว่าได้อาหารทะเลแห้งแบบสดใหม่ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็มาเจอร้านขนมจีนร้านนี้ค่ะแกขายขนมจีนซาวน้ำด้วย ไม่ได้ทานเมนูนี้มานานมากๆแล้วค่ะ ก็เลยต้องขอจัดสักหน่อย เพื่อนๆคนไหนเคยกินเมนูนี้กันบ้างคะ เดินตลาดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาของฝากกันต่อค่ะ เวลาแอนมาประจวบแอนก็จะแวะซื้อของฝากที่นี่ทุกครั้งเลยค่ะ จังหวัดประจวบก็ขึ้นชื่อเรื่องสับปะรดอยู่แล้วนะคะ ที่ร้านเขาก็จะมีสับปะรดกวนแบบสดใหม่เลยค่ะ ได้ของฝากแล้วตอนนี้ท้องเริ่มร้องแล้วค่ะเพื่อนๆ หิวข้าวเช้าแบบสุดๆเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาแวะร้านเด็ดร้านนี้กันค่ะ ร้านเขาก็อยู่ตรงข้ามเทคนิคประจวบเลยนะคะ คนพื้นที่เขาก็แนะนำบอกว่าร้านนี้อร่อยค่ะ ก็เลยจัดเป็นเกาเหลารวมที่ทางร้านแนะนำเลยค่ะ นี่ไงคะหน้าตาเกาเหลารวม สั่งโจ๊กมาอีกด้วยนะคะ วันนี้เบิ้ล2เลยค่ะ จุดเด่นของเกาเหลาที่นี่เขาก็จะใส่ดอกไม้จีนแล้วก็เห็ดฟางลงไปด้วยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ทุกอย่างที่อยู่ในถ้วยอร่อยกลมกล่อมลงตัวสุดๆแล้วก็ขอชิมเนื้อปลากระพงสดๆก่อนเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ อิ่มเกาเหลาแล้วก็ต่อด้วยโจ๊กไข่เยี่ยวม้าต่อค่ะ แอนก็สั่งทั้งแบบมีหมูตุ๋นมีเนื้อปลาแล้วก็มีหมูเด้งด้วยนะคะ นี่แอนก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะ ว่ากลับบ้านทีไรก็จะต้องแวะประจวบเหมือนเดิมค่ะ